สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำให้เราได้รู้จักหูฟังอีกประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าหูฟังประเภทมอนิเตอร์เสียงนะครับ ลักษณะก็คล้ายๆกับหูฟังทั่วไปนะครับ แต่คนที่เป็นหูฟังขั้นเทพก็เห็นหูฟังประเภทนี้รู้เลยว่าหูฟังประเภทมอนิเตอร์เสียงนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำหูฟังของยี่ห้อ Audio-technica นะครับ ก็เป็นหูฟังที่มีชื่อเสียงแล้วในระดับหนึ่งของคนที่ทำงานทางด้านระบบเสียงนะครับ ก็ไปดูแกะกล่องกันเลยครับ ตัวหูฟังตัวนี้นะครับผมก็ไปซื้อผ่านออนไลน์มานะครับ ก็เพิ่งได้มามาดูว่า ข้างในมันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมีดปาดออกกันเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ ห่อมาเป็นอย่างนี้ โอ้ การเดินทางลำบากหน่อยครับ สภาพกล่อง นะครับ โดนบูบี้หมดเลยนะครับ นี่นี่คือสภาพกล่อง อันนี้ก็เป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ ตรงมุมล่างซ้ายของกล่องนะครับ ก็จะบอกนะครับว่าหูฟังของเขาสามารถหมุนปรับระดับได้ เก้าสิบ องศานะครับ หมุนแล้วก็เก็บให้อยู่ในสภาพแบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นชื่อรุ่นของเขา ATH-M ห้าสิบ เอ็กซ์ นะครับ ลักษณะของกล่องเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ฝั่งนี้จะทรงสูงนะครับ ก็นี้ก็จะสั้นกว่า ขอทำเป็นลายนอนกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าวิดีโอเรามันเป็นแนวนอนนะครับ มาดูด้านข้างอีกฝั่งนี้ ด้านข้างของกล่องฝั่งนี้นะครับ ก็แสดงเป็นรูปหูฟังนะครับ ด้านข้าง ก็จะชัดเจนเลยนะครับ ขนาดใหญ่เลย สำหรับด้านหลังนะครับ ก็จะบอกรายละเอียดมาดูสภาพของกล่องนะครับ เนื่องจากการขนส่งนะครับ การหีบห่อส่งลูกค้าของร้าน เจ บี Hi-Fi ที่ประเทศออสเตรเลียเขาส่ง ห่อให้เรามาประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูสภาพกล่องบุบเบี้ยว โอเคผ่านไป กล่องด้านหลังก็จะอธิบายรายละเอียด หลายอย่างเลยนะครับ อันนี้รายละเอียดเราไปดูที่เว็บไซต์ได้ แต่ก็จะบอกว่าในกล่องนี้เขาให้อะไรมาบ้าง ก็มีหูฟังสามารถพับแบบนี้ได้นะครับ มีสายสัญญาณนะครับ ก็จะมีด้วยกันสามแบบด้วยกัน ก็คือตัวที่เป็นขดๆแบบนี้ยืดหดยืดหดได้ก็คือถ้ามันหดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตร ถ้ามันยืดสุดก็ได้ สาม เมตร แล้วก็มีสายตรงยาวเลย สาม เมตร แล้วก็มีสายสั้น หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ ก็จะมีหัวแปลงให้ด้วย หนึ่ง หัวนะครับ ไปที่หัวแจ็คใหญ่ๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถุงใส่ไอ้เจ้าหูฟังตรงนี้นะครับ รายละเอียดเราก็ไปดูในเว็บไซต์อีกทีก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ ดูจากกล่องทั้งหมดนะครับ ก็จะเห็นว่าที่เปิดมันอยู่ที่ด้านล่างนะครับของกล่องนะครับ เปิดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับปึ๊บนะครับ ก็จะมีแผ่นกระดาษขาวๆนะครับ กั้นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เปิดออกมาเอาเปิดตรงมาก็จะมีอะไรซ่อนอยู่ตรงกระดาษขาวๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซ่อนอยู่กระดาษขาวๆเป็นสายสัญญาณเอาโอเคนะครับ แกะ นะเลื่อนออกมาตรงนี้นะครับ มีถุงใส่ มีถุงใส่นะครับ หมดแล้วนะครับตรงนี้ โอเคเป็นถุงใส่หูฟังนะครับ เป็นหนังน่าจะเป็นหนังเทียม เพราะว่าตรงนี้เป็น ใยนะครับ ไม่ใช่หนังแท้นะครับ เป็นหนังเทียม โอเคก็ดูดีก็บ่งบอกยี่ห้อของเขานะครับ Audio-technica นะครับ มองเห็นนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเอกสาร ที่ทุกคนไม่ค่อยอ่านกันนะครับ เป็นรับประกันก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้หูฟังก็ ห่อด้วยถุงพลาสติกนะครับ โอ้ อันนี้นะครับ มันเป็นที่ซ่อนของ สายสัญญาณทั้งสามแบบนะครับ นิ่มนะครับ นิ่มนิ่ม นะอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบสั้น หนึ่งจุดสอง นี้ยาว สาม เมตร อ่า อันนี้ก็เป็นแบบ ยืดหดได้นะครับ อ่า มีสามแบบด้วยกัน อ่า ข้างล่างก็จะมีกระดาษเอกสารนะครับ ในคู่มือเขาจะบอกว่านะครับ ให้เราเสียบสายเข้าไปที่หูฟังนะครับ จากนั้นก็หมุนนะครับ ให้มันล็อกนะครับ เพื่อป้องกันการหลุด ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคู่มือ ที่เกี่ยวกับสายสัญญาณทั้งสามแบบนะครับทำได้เหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูหัวมันก่อน เดี๋ยวผมให้ดูหัวมันล็อกเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะตัวสักถุงหนึ่งก่อนนะครับ มาดูหู ภายในว่ามันเป็นยังไงตรงที่เป็นตัวล็อกมันนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวแจ็ค ที อาร์ เอส นะครับ ก็มีสามช่องสัญญาณตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้ นะครับ ก็จะมี สัญลักษณ์สีขาวบ่งบอกนะครับ เวลาเราหมุนล็อก ก็มีตายี่ห้ออยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็หูไอหัวแจ็คอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หัวแจ็คฝั่งนี้ก็ ธรรมดาจะไม่มีตัวล็อกเห็นไหมครับ อ่าตัวนี้ก็จะมีตัวล็อก อ่าล็อกที่หูฟัง เดี๋ยวเราไปดูตัวหูฟังกันเลยนะครับ เดี๋ยวเสียบให้ดูใกล้ๆกันเลย สำหรับหูฟังนะครับ ก็มีถุงพลาสติกห่อหุ้มไว้ทั้งสองข้างเลยนะครับ มาดูตัวสภาพของหูฟังนะครับ ด้านบนตรงนี้นะก็ก็จะเป็นยี่ห้อแล้วก็ เป็นชื่อยี่ห้อเห็นไหมครับเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห่อหุ้มด้วย หนังเทียมนะครับตรงตรงวัสดุตรงนี้นะครับหนังเทียม เป็นวัสดุที่แข็งแรงนะครับนิ่มๆแต่แข็งแรงนะครับอันนี้ก็เป็นหูฟังตัวนี้ก็หมุนได้นะครับ เก้าสิบองศาตามที่เขาบอกไว้ นะครับอันนี้ก็หมุนได้เหมือนกัน เก็บนะครับ ก็ ยัดเข้าไปเลยนะครับ ก็แน่นๆดีนะครับ ก็ประมาณนี้ มาดู ตัวต่อสัญญาณตรงนี้นะครับตัวเชื่อมต่อก็จะมีเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆชัดๆที่รูแจ็คตัวเมีย บนหูฟังนะครับก็จะมีสัญลักษณ์สีขาวๆตรงนี้นะครับเพื่อให้เอาแจ็คตัวผู้นะครับตัวนี้นะครับ มาเสียบเข้าไปนะครับเวลาเสียบนะครับ อย่าลืมว่าแจ็คตัวผู้มันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ด้วยกันสองด้านนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมให้ดูแค่ด้านเดียวนะครับก็จะเสียบไปเฉียงๆนิดนึงนะครับ อพอเสียบพอเสียบให้มันดังแก๊กนิดนึงนะครับนะครับนะให้ดังดังแก๊กนิดนึง มันจะเฉียงเฉียงกันประมาณนี้นะครับเวลาเราเสียบแล้วก็ค่อยหมุนนะครับให้มันล็อก นะครับล็อกไม่มีเสียงดังนะครับเสียงไม่ค่อยไม่ค่อยดังเท่าไหร่ นะครับนะฮะ เสียบแรกๆก็ หาจังหวะอยู่นิดนึงพอสมควรนะครับมันจะเยื้องๆกันนะครับประมาณห้ามิลลิเมตรนะครับสีขาวสองตัวนี้นะครับแล้วก็หมุนเข้ามา ประมาณนี้ให้สีขาวมันตรงกันนะครับ ที่ตัวหูฟังนะครับมันจะมีตัวบ่งบอกสัญลักษณ์ของรุ่นนะครับก็คือ ATH-M ห้าสิบ X นะครับอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็ ตรงนี้เงินๆนะครับสะท้อนกับแสงนิดนึงจะเป็นบอกว่า ตัว L ก็คืออยู่ด้านซ้ายมือนะครับเดี๋ยวให้ดูชัดๆมันจะเป็น ตัว L นะครับ สะท้อนกับแสงหน่อยนะครับต้องซูมให้ดูใกล้ๆบอกสองด้านเลยนะครับ ตัว L ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นตัว R นะครับ มาดูวัสดุตรงหูฟังที่ครอบหูเรานะครับก็เป็นหนังเทียมนะครับ ก็นิ่มๆนะครับ ภายในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเป็นผ้านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะนิ่มนะครับตรงนี้ผ้าค่อนข้างที่จะนิ่มเลยทีเดียว สำหรับแจ็คหัวแปลงนะครับเขาจะเก็บไว้กับสายนี่ครับ สายของตัวที่มันยืดหดได้เดี๋ยวเราแกะดูกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าหัวแจ็คฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ของโลโก้ของยี่ห้อนี้ด้วยนะครับ เวลาถอดหัวแจ็คออกนะครับ ก็หมุนนะครับ มันจะเป็นเกลียวอยู่ นะครับ เป็นเกลียวอยู่ นะครับ มีเกลียวอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หัวฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ ไว้สำหรับเชื่อมต่อกับอะไรครับ หูฟังก็จะมีเขี้ยว เพื่อล็อกกับหูฟังนะครับ ไม่ให้หลุด เพราะว่าขนาดมันค่อนข้างที่จะอะไรครับ ยาวพอสมควรนะครับ ต้อง สามเมตรนะครับ มันหด หด ค่าหดเนี่ยก็วัดระยะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับ โอเค แล้วก็หัวที่เป็นหัวเหมือนกันก็จะมี สายที่มันยาวถึงสามเมตรนะครับ ก็จะมีหัวเหมือนกันเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ อันนี้สายยาวขนาดสามเมตรนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเกลียวอยู่ มีสัญลักษณ์ของ ยี่ห้อนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่เชื่อมต่อกับ ชุดหูฟังนะครับ เนี่ยตัวตัวบนเนี่ยครับ
มันจำเป็นไหมที่จะต้องมีหูฟังมอนิเตอร์ประเภทมอนิเตอร์ก็ไม่จำเป็นเอาหูฟังธรรมดาก็ได้นะครับ อย่างบางคลิปที่ใครเคยติดตามผมผมก็จะใส่หูฟังครอบธรรมดา หรือบางครั้งก็ใส่หูฟัง in-ear ที่เป็นเส้นสีแดงๆธรรมดาเวลาออกนอกสถานที่ เพราะว่าใช้ไมค์ wireless ตัวนี้บางครั้งลืมเปิดสวิตช์มันนะครับ แล้วก็หน้าจอก็ให้มัน clean ทั้งหมดเลย มันก็ไม่เห็นว่าไมค์ตัวแสดงผลว่าเสียงเข้าบางครั้งก็ลืมนะครับ กลับมาอ้าวเสียงไม่ได้บันทึก แต่ถ้ามีหูฟังอย่างเงี้ยมันมั่นใจแล้วก็ เราทำหน้าจอให้มันเคลียร์นะครับ เวลาเราถ่าย vlog เดินถืออย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเห็นมุมมองให้ของวิวที่อยู่ด้านหลังของเราได้ครบถ้วน โดยเฉพาะเราใช้เลนส์ที่มุมกว้างอย่างเงี้ย ผมใช้เลนส์ลาวา เวลาเดินถือถ่ายอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ เลนส์มุมกว้างก็จะเป็นประมาณนี้ ถือถ่ายก็จะสะดวกเบาด้วย แล้วก็เห็นบรรยากาศด้านหลังด้วย นี่ก็คือใช้เลนส์วายในขณะที่ เดินนำเสนอขณะที่พูดอยู่ โดยเฉพาะกล้องมีระบบการสั่น มีช่องเสียบ หูฟัง มีช่องเสียบไมค์ก็จะได้ผลดีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม สวัสดีครับ